สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 11 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกมเปิดสนามนะครับ ก็ เชลซีก็จะทำศึก พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็บุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะที่สนาม Amex Stadium เวลา 02:15 นะครับ คือเล่นในคืนวันจันทร์นะครับ คืน Monday Night นะครับ ก็เป็นการเปิดหัวนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกนะครับ หลังจากที่ จบฤดูกาลไปก็เกือบเดือนได้นะครับ หลายเดือน ก็เดือนกว่าๆประมาณนี้นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ สภาพทีมเชลซีก็เดี๋ยวเราไป ดู บทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วกันนะครับ คือแลมพาร์ดก็พูดนะครับใน เอาประเด็นคือหลายๆคนอาจจะฟัง มาบ้างแล้วนะ เพราะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาก็ ดูกันไปนะครับ ก็เอาเป็นบางประเด็นแล้วกันนะครับ คือไม่ต้องลงลึกไปนะครับทุกคำตอบทุกคำถามอะไรแบบนี้นะ คือแลมพาร์ดพูดว่าตอนเนี้ย พูดสภาพทีมก่อนแล้วกันนะครับแลมพาร์ดบอกว่าฮาคิมซีเอสก็คงจะต้องพักไปราวๆ2สัปดาห์นะครับ เบนชีเวลก็ยังไม่ฟิตนะครับ ส่วนเตียโกซิลวาเนี่ยคือตอนนี้ก็อยู่ลอนดอนนะครับ แต่ว่า จะยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นก็ ฟิตนะครับ แล้วก็ทางบิลลี่กิลมอร์นะครับก็ยังคงต้องรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปนะ เพราะว่าเจ็บยาวนะครับสำหรับบิลลี่กิลมอร์นะครับ ก็ได้รับเบอร์ 23 ไปนะครับแทนมิชชี่ที่ย้ายไป อยู่คริสตัลพาเลซนะครับ ส่วน เรื่องโควาซิชนะครับก็คืออย่างในภาพเนี่ยครับก็คือน่าจะคือลงไม่ได้ครับเพราะว่าติดโทษแบนนะครับผมก็ลืมนึกไปตรงนั้นนะเพราะว่าติดโทษแบนในเกมกับ FA ครับที่แพ้อาร์เซนอลไปนะครับ ส่วน แรงกดดันนะครับที่นักข่าวถามไปนะครับคือแรงกดดันเกี่ยวกับการเสริมทัพอะไรประมาณนี้ก็คือแบบ เสริมทัพขนาดเนี้ยก็โอ้โหคือ มันจะมีแรงกดดันขนาดไหนนะครับ มันต้อง ดีกว่าซัมเมอร์ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วอะไรหรือเปล่านะก็แลมพาร์ดก็บอกว่ายังไง มันต้องเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้ที่มาตรฐานจะต้องมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ ผมก็แฮปปี้นะครับที่ ได้พาทีมได้ลงไปสัมผัสในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกคือเขาได้คุมทีมแล้วก็ได้สัมผัสรายการแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเรา พอมาถึงซีซั่นนี้เราก็เลยเร่งในการซื้อขายนะครับเร่งปรับปรุงทีมให้มันดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ ช่วง pre-season เนี่ยเราก็คือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ตามแผนที่วางเอาไว้นะเพราะว่ามันมีโควิด -19 เข้ามานะครับส่งผลกระทบทั่วโลกอยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้แบบ แผนทุกอย่างที่จะ pre-season อะไรมันก็เลย ดำเนินการไม่ได้นะมันก็เลย pre-season ได้เกมเดียวก็คือเจอกับไบรตันนะครับที่เราเสมอไป1-1นะครับ ส่วนกดดันไหมกว่าซีซั่นก่อนเนี่ยแลมพาร์ดบอกว่ามันก็คงแปลกใจมากนะที่ หลายๆคนมองว่าฤดูกาลที่แล้วไม่ได้กดดันนะคือ พอเข้ามาคุมทีมเชลซีเนี่ยยังไงมันก็กดดันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าความกดดันในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็คือทำให้เขาเติบโตขึ้นมี ประสบการณ์มากขึ้นนะครับ เขาไม่ได้รับงานคุมทีมเชลซีเพื่อแค่ ลุ้น top four แล้วก็ดันดาวรุ่ง ขึ้นสู่ทีมนะแต่เขาเข้ามาเนี่ยต้องการเป็นแชมป์เพื่อต้องการ เก็บชัยชนะเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน เกมกับไบรตันเนี่ยคือแลมพาร์ดก็บอกว่าคือ ก็ต้อง ถ้าออกสตาร์ทที่ดีมันก็จะเป็น เรื่องดีสำหรับเชลซีครับแต่ว่าไบรตันก็เป็นทีมที่ดีครับเรา ไม่ได้เล่น pre-season ที่แบบไม่ได้ลงเล่น pre-season ตามที่ต้องการมันก็เป็นความท้าทายแต่ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วสำหรับ เกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะที่เราจะเล่นนะครับ ส่วนตำแหน่งของคายฮาแวร์ตเนี่ยคือแลมพาร์ดเขาบอกว่ามันก็ต้องคือเขา เล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็มันมีความยืดหยุ่นนะสำหรับคายฮาแวร์ตลงตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ตัวนักเตะเนี่ยคือเขา happy นะครับที่จะช่วยทีมนะได้ช่วยทีมเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนะที่คาดนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดไม่นานมากนะครับ คือเชลซีเนี่ยคือลงไม่ได้แน่ๆคือเบนชิเวลฮาคิมซีเยสนะครับแล้วก็บิลลี่กิลมอร์แล้วก็มาเตโอโคซิต เตียโกซิวาด้วยครับก็คือ5คนหลักๆลงไม่ได้แน่ๆนะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะเบนชิเวลกับฮาคิมเบนชิเวลเนี่ยต้องเรียกความฟิตไปนะเพราะว่า มีอาการบาดเจ็บมาช่วงท้ายซีซั่นที่แล้วนะครับส่วนฮาคิมซีเยสก็เจ็บในเกมกับไบรตันที่ pre-season ไปนะครับ ส่วนบิลลี่กิลมอร์ก็เจ็บยาวนะครับมาเตโอโคซิตติดโทษแบนนะครับ ข่าวดีก็ตรงคริสเตียนบูริสิกับอัสปริกาต้านะครับที่ ช่วงเกม FA คัพคือบาดเจ็บทั้งคู่นะครับแต่ว่า พอมาเกมนี้ก็หายเจ็บทันกลับมานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลงช่วยทีมในเกมกับไบรตันในวันจันทร์นะครับ สื่อเขาคาดการณ์นะพูสกอร์คาดประมาณว่า 4-2-3-1 สำหรับเชลซีเกป้าลงนะครับแต่ผมถ้าเล่นหลัง4ผมเชื่อว่ายังไงก็เป็นลีสเจมกับอัสปิเกต้านะที่ยืนแบ็กซ้ายส่วนเซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็น รูดิเกอร์กับซูมานะครับส่วน แลมพาร์ดจะเล่นแบบไหนเนี่ยอาจจะ 4-3-3 ไปเลยแบบ กองเต้ยืนต่ำไปเลยแล้วก็เมสันเมาท์คายฮาแวร์ตทำเกมไป ติโมไวเนอร์ปูริสิตแล้วก็ชิลูอาจจะลงก็ได้เพราะแบบฤดูกาลที่แล้วเขาโชว์ฟอร์มได้ดีอะไรแบบนี้ก็อาจจะ แลมพาร์ดจะให้ลงหรือไงครับเพราะว่ามีข่าวว่าจะย้ายทีมอะไรแบบนี้คือมีข่าวยูเวนตุสอะไรแบบนี้แต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อฝรั่งเศสว่าคือเขาแปลกใจที่มีข่าวแบบนั้นแต่ว่าเขา happy กับเชลซีนะครับก็น่าจะเคลียร์ไปนะครับสำหรับประเด็นของโอลิเวียชิลูนะครับ ส่วนไบรตันเนี่ยคือทางฮูสกอร์เขาใส่มาว่าไม่มีนักเตะบาดเจ็บแต่ว่าผมเห็นแวบๆนะ ที่ กุนซือของไบรตันเขาให้สัมภาษณ์นะครับก็คือเหมือนมีนักเตะบาดเจ็บ4คนอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเพราะว่า จริงไม่จริงไงก็ไม่รู้แต่ว่าคือเราก็ส่วนตัวก็ไม่ได้ตามทีมคู่แข่งอยู่แล้วนะครับก็ ประมาณนั้นสำหรับ เชลซี กับไบรตันนะครับคือก็เชลซีเรารู้ลึกอยู่แล้วว่านักเตะคนไหนเจ็บไม่เจ็บอะไรแบบนี้นะครับก็ตามนั้นนะสำหรับแผนการเล่นที่คาดนะครับ โอเคครับเกมก็คงจะเป็นลักษณะแบบว่าเหมือน มันกึ่งกึ่ง pre-season กับเกมทางการนะเวลาเล่นนะผมเชื่ออย่างนั้นนะนักเตะอาจจะ ยังไม่ได้มีสภาพความฟิตที่จะเต็มร้อยวิ่งไล่บีบ pressing เหมือนช่วงฤดูกาลเปิดเป็นปกติที่ pre-season มา 3-4 นัดอะไรแบบนี้นะผมเชื่ออย่างนั้น อาจจะอืดๆอาจจะมีเล่นกันแบบอึดอัดกันนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าเชลซีน่าจะบุกชนะได้นะครับก็ หวังว่าเปิดซีซั่นคงจะ ดีกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าปีที่แล้วเจอกับแมนยูก็โดนถล่มไป 4-0 แล้วก็ นัดที่ผ่านมาที่เราเจอกับไบรตันที่ Amex Stadium เนี่ยก็คือเสมอกัน 1-1 นะครับที่เชลซีขึ้นนำไปก่อนจากอัสเปเรต้าแล้วก็โดนตีเสมอในช่วงครึ่งหลังแล้วเกือบแพ้ด้วยนะเพราะว่าไบรตันเกมนั้นท้ายเกมกดเชลซี โหหลังชนฝาเลยครับสำหรับเชลซีไม่ได้มีโอกาสโต้ขึ้นมาแบบจะ เอาประตูเลยนะครับในเกมวันนั้นก็เกม ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับเกมในวันจันทร์นะครับก็ก่อนจากไปนะครับก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นใจกับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ในช่วง After the Match นะครับหลังเกมที่เชลซีก็คือจบเกมในวันจันทร์นะครับเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ